สะบัดต่อไม่รอแล้วนะไปแล้ว สะบัดต่อ สะบัดต่อไม่รอแล้วนะไปแล้ว สะบัดต่อ สะบัดต่อไม่รอแล้วนะไปแล้ว เรามาเลยสามเที่ยว
คนหอบ คนหอบเป็นควายหมาไม่แลบลิ้นเลย ปอนว้า ปอน
สะบัดต่อไม่รอแล้วนะไปแล้วไปแล้ว สะบัดต่อ ไม่รอแล้วนะไปแล้ว วิ่งไกลพ้นเหนื่อยกว่าอีก
ปอน ปอนบอกไม่เห็นจะเป็นไรเลยพ่อ ปอน
อะไรลูก อ่ะดูดิดูหน่อยเลยไม่ถ่ายเป็นวิดีโอเมื่อกี้เนี่ย
วิดีโอ